เราได้เห็นปฏิกิริยาของกรดเบสไปบ้างแล้วนะคะ เราลองมาเขียนดูบางตัวอย่างแล้วดูว่าเราจะเขียนสมการทั่วไปสำหรับปฏิกิริยากรดเบสได้หรือเปล่านะคะ หลายๆปฏิกิริยาก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร เรามาเริ่มกันจากไฮโดรเจนฟลูออไรด์กันนะคะ ในสารละลายน้ำ เรารู้ว่าน้ำเป็นกรดอ่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมันก็จะมีสมดุลของการแตกตัวค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าความเข้มข้นจะเท่ากันนะคะ แตกตัวได้ไฮโดรเจน แล้วเรารู้ว่าไฮโดรเจนไอออนตัวนี้ปกติแล้วจะชอบไปจับกับน้ำ กลายเป็นไฮโดรเนียมนะคะ และนี่ก็เป็นสารละลายน้ำนะคะ ทุกอย่างอยู่ในน้ำ แล้วเราก็จะได้ฟลูออไรด์แอนไอออนนะคะ หรือประจุลบ ก็จะอยู่ในสารละลายน้ำเช่นเดียวกันนะคะ ลองดูอีกสมการหนึ่งนะคะ จะได้เห็นรูปแบบของสมการการแตกตัว สมมุติว่าเรามีแอมโมเนียมนะคะ ก็จะเป็น เอ็น เอช สี่ บวก ในสารละลายน้ำ ก็จะแตกตัวเป็นไฮโดรเจนไอออนในสารละลายน้ำ บวกกับแอมโมเนียนะคะ หรือ เอ็น เอช สาม ในสารละลายน้ำเช่นกัน ทั้งสองสมการนี้ก็อยู่ในสมดุล เพราะว่าเป็นกรดอ่อนนะคะ เมื่อเรามีกรดอ่อนก็จะแตกตัวได้ไฮโดรเจน ก็เป็นกรดตามนิยามของอาริเนียส และถ้าเราดูนิยามของเบอร์เซตลารีมันก็คือตัวที่ให้โปรตอนกับสารละลาย มันสร้างไฮโดรเนียม มันให้โปรตอนกับน้ำที่อยู่รอบๆ ซึ่งก็คือกรด และถ้าเป็นกรดอ่อน ปฏิกิริยาก็จะเกิดได้สองทางนะคะ เราสามารถเขียนสมการแบบนี้กับปฏิกิริยาของเบสได้เช่นเดียวกัน เช่น แทนที่ถ้าเราจะบอกว่าเป็นกรดฟลูออริก เรามีฟลูออไรด์แอนไอออน ถ้าเรามีฟลูออไรด์แอนไอออนลบตรงนี้ ตรงนี้ฟลูออรีนเขียนผิดนะคะ ต้องไม่มีตัว L ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลบตรงนี้ออก ไฮโดรเจนฟลูออไรด์คือ เอช เอฟ ไฮโดรเจนฟลูออไรด์คือ เอช เอฟ มีแค่ตัว F นะคะ ถ้าเป็นคลอรีนถึงจะต้องมีตัว L ด้วย ฟลูออไรด์ไม่ต้องมีค่ะ เราสามารถเขียนสมการสมดุลปฏิกิริยาของเบสอ่อนได้เช่นเดียวกับกรดอ่อนนะคะ ฟลูออรีนแอนไอออนในสารละลายน้ำ สมดุลกับ ตอนนี้เรากำลังพิจารณาเบส เพราะฉะนั้นสิ่งที่เบสทำก็คือ จับไฮโดรเจนมาสักตัวจากน้ำในสารละลายน้ำ ดังนั้นมันก็จะจับไฮโดรเจนแล้วมากลายเป็นไฮโดรเจนฟลูออไรด์หรือกรดไฮโดรฟลูออริก นะคะ เราจะเขียนเป็นแบบนี้ เป็น เอช เอฟ ในสารละลายน้ำนะคะ ขอเขียนเป็นสีม่วงแดง ในสารละลายน้ำ แล้วมันเอาไฮโดรเจนมาจากไหนคะ ก็เอามาจากโมเลกุลของน้ำที่อยู่รอบๆ ซึ่งก็คือ เอช ทู โอ นั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าน้ำให้ไฮโดรเจนไปแล้ว ก็เลยเหลือเป็น โอ เอช ลบนะคะ ดังนั้นน้ำที่อยู่รอบๆ ก็เลยกลายเป็น โอ เอช ลบใน สารละลายน้ำค่ะ ก็จะต่างจากสมการข้างบนนี้ เอช เอฟ จะให้ไฮโดรเจนกับ โมเลกุลน้ำที่อยู่รอบๆ และก็จะเหลือ F ลบนะคะ ส่วนสมการนี้เป็นการสร้างโมเลกุลไฮดรอกไซด์ก็เลยเป็นเบส แต่ในปฏิกิริยาจริงๆแล้วมันเหมือนกัน เพราะจะไปทางไหนของปฏิกิริยาก็ได้นะคะ คุณอาจจะแย้งว่าโมเลกุลนี้จะทำปฏิกิริยากับไฮโดรเนียมโมเลกุลไหนก็ได้ โปรตอนที่อยู่ว่างๆ แล้วมันก็จะได้ไฮโดรเจนฟลูออไรด์ แต่ไฮโดรเนียมไม่ได้มีอยู่ในทุกที่ในสารละลายของเรา เมื่อปฏิกิริยาดำเนินไปแบบย้อนกลับ เมื่อเราไปทางนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ไฮโดรเจนไอออนนะคะ มันไม่จำเป็นต้องใช้ไฮโดรเจนจากไฮโดรเนียมเท่านั้น มันสามารถใช้ไฮโดรเจนจากน้ำได้ค่ะ และเราก็สามารถมีปฏิกิริยานี้ได้เป็นสมดุล และเราก็สามารถเขียนสมการนี้สำหรับแอมโมเนียมกับแอมโมเนียได้เช่นเดียวกัน แล้วเราก็มองแอมโมเนียเป็นเบสได้ ซึ่ง มันก็จะเอาไฮโดรเจนจากรอบๆ แล้วกลายเป็น เอ็น เอช สี่ บวกในสารละลายน้ำนะคะ แล้วมันก็จะเอาไฮโดรเจนอาจจะจากโมเลกุลของน้ำ แล้วก็ทำให้โมเลกุลน้ำกลายเป็น โอ เอช ลบนะคะ ตอนนี้เราก็มองแอมโมเนียเป็นเบสอ่อนได้นะคะ แต่สองสมการนี้เป็นปฏิกิริยาเดียวกัน คุณคงพอจะมองเห็นภาพแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ต่างๆตรงนี้ แอมโมเนียมเป็นกรดอ่อน แอมโมเนียเป็นเบสอ่อน แล้วสองตัวนี้มันต่างกันยังไงคะ ก็แค่ไฮโดรเจนนะคะ กรดไฮโดรฟลูออริกเป็นกรดอ่อน ซึ่งก็เป็นฟลูออรีนแอนไอออน ฟลูออรีนลบมาจากเบสอ่อน แล้วมันต่างกันยังไง มันก็ต่างกันที่ไฮโดรเจนเหมือนเดิมนะคะ เรามาเขียนกันไว้ข้างล่างนี้ค่ะ เรามีกรดอ่อนหรือ weak acid แล้วเราก็มีเบสอ่อน หรือ weak base มาดูกันที่กรดกันก่อนนะคะ เรามีกรดไฮโดรฟลูออริก ถ้าเป็น เบสอ่อนก็จะเป็นไฮโดรเจน ก็แค่ไฮโดรเจนหายไปนะคะ ไฮโดรเจนมีประจุบวกดังนั้นพอไฮโดรเจนหายไปมันก็จะเหลือแค่อิเล็กตรอน ก็เลยมีประจุลบ ไฮโดรเจนที่ไม่มีอิเล็กตรอนก็คือโปรตอน เพราะว่ามันไม่มีนิวตรอนค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เรามีก็คือ เอ็น เอช โฟร์ บวก นะคะ ถ้าไฮโดรเจนหลุดไปตัวหนึ่งก็จะเหลือเป็น เอ็น เอช สาม แล้วสองตัวนี้มันต่างกันยังไง ถ้าเราไปทางขวาก็จะเป็นลบไฮโดรเจน หรือถ้าเราไปทางซ้ายก็จะเป็นบวกไฮโดรเจนนะคะ นี่เราก็เรียกว่าเป็น conjugate กันนะคะ ที่เรามาพูดมาทั้งหมดก็เพื่อจะให้เห็นไอเดียของคู่ conjugate อย่างกรดไฮโดรฟลูออริก หรือไฮโดรเจนฟลูออไรด์และฟลูออรีนไอออน นี่ก็เป็นคู่ conjugate กันนะคะ เราจะเขียนคำว่า conjugate แบบนี้ ซึ่งก็เป็นโมเลกุลที่เหมือนกันเปี๊ยบ แต่ต่างกันที่จำนวนไฮโดรเจนนะคะ จำนวนไฮโดรเจนต่างกันอยู่หนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีสารที่มันมันมีไฮโดรเจนต่างกันสองโมเลกุล มันก็จะไม่ใช่คู่ conjugate กันนะคะ เช่น ถ้าเป็นน้ำกับ โอ เอช ลบ สองตัวนี้เป็นคู่ conjugate กันค่ะ เพราะว่ามันมีเอ่อมีต่างกันแค่โปรตอนหนึ่งตัว จริงๆแล้วขอเจาะจงลงไปอีกนิดนึงนะคะ ไม่ใช่แค่จำนวนไฮโดรเจน แต่เป็นจำนวนโปรตอน ดังนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบไฮโดรเจนโปรตอน และนี่คือบวกไฮโดรเจนโปรตอน ดังนั้นสิ่งที่ต่างกันสองตัวนี้ก็คือไฮโดรเจนโปรตอน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นคู่ conjugate คราวนี้ถ้าเป็น เอช สาม โอ กับ โอ เอช ลบล่ะ นี่ก็เป็นกรดและนี่ก็เป็นเบสนะคะ ทางซ้ายเป็นกรดทางขวาเป็นเบส เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเป็นคู่ conjugate กันด้วย มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่คู่ conjugate กัน เพราะว่ามันต่างกันสองโปรตอน ตัวนี้ก็คือ เอช สาม โอ บวก แล้วมันต่างกันสองโปรตอน เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่คู่ conjugate กันนะคะ เราจะขอกากบาททิ้ง คุณจะได้ไม่สับสน แต่คู่นี้เป็นนะคะ คราวนี้คุณอาจจะถามว่า แล้วอะไรล่ะที่เป็นเบส conjugate ของ เอช สาม โอ บวก เราก็เอา H ออกไปตัวหนึ่งก็เลยเหลือ เอช สอง โอ นี่ก็คือคู่ conjugate ของ เอช สาม โอ นะคะ เรามานิยามศัพท์กันเพิ่มนิดนึงนะคะ ทุกๆคู่ conjugate จะต้องประกอบด้วยกรดและเบส ถ้าเกิดเราถามว่าเบส conjugate ของกรดไฮโดรฟลูออริกคืออะไร เราก็เอาไฮโดรเจนออกไปตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือเป็นฟลูออรีนแอนไอออน หรือถ้าคุณถามว่าแล้วกรด conjugate ของแอมโมเนียคืออะไรล่ะ เราก็เอา H บวกเข้าไปหนึ่งตัวก็จะได้เป็นแอมโมเนียมนะคะ นี่ก็เป็นกรดคอนจูเกตนะคะ ขอเอามาเขียนเอาไว้ตรงนี้นะคะ ขอเอาคำว่า weak ออก ไม่ต้องใช้คำนี้แล้วกลายเป็น conjugate แทน ตรงนี้ก็จะเรียกว่า conjugate base เวลาเราพูดถึงคู่ conjugate มันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นกรดอ่อนหรือเบสอ่อนอย่างเดียวนะคะ ถ้าเรามีไฮโดรเจนคลอไรด์เรารู้ว่านี่คือกรดแก่ใช่ไหมคะ แล้วเบสคอนจูเกตของมันคืออะไร ถ้าถามถึงเบส เราก็เอาไฮโดรเจนโปรตอนออกไป หนึ่งตัว นะคะ เราจะเอาออกไปหนึ่งตัว แล้วก็จะเหลือคลอรีนลบนะคะ นี่ก็คือคู่คอนจูเกตของ เอช สาม โอ นะคะ แล้วถ้าเรามีคลอรีนลบ แล้วเราถามว่า กรดคอนจูเกตมันคืออะไรล่ะ ก็คือกรดไฮโดรคลอริกนะคะ ถ้าเรามีกรดไฮโดรคลอริกแล้วจะหาเบสคอนจูเกตเราก็จะเอาไฮโดรเจนโปรตอนออกไปหนึ่งตัวนะคะ ก็จะเหลือเป็นคลอรีนไอออนลบ นี่ก็คือเบสคอนจูเกต ทีนี้ถ้าเราเอากรดไฮโดรคลอริกใส่ไปในน้ำ เราเคยเห็นปฏิกิริยานี้กันมาแล้วนะคะ ในสารละลายน้ำ มันแตกตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในน้ำ ได้เป็นไฮโดรเจนโปรตอนบวกคลอรีนแอนไอออนในสารละลายน้ำนะคะ และเนื่องจากว่ามันแตกตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจึงไม่มีสมดุลของปฏิกิริยานะคะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าคลอรีนแอนไอออนนี้มีความเป็นเบสน้อยกว่าในน้ำนะคะ เรากล่าวว่าคลอรีนไอออนนี้มีความเป็นเบสน้อยกว่าน้ำ เพราะว่ามันไม่อยากได้โปรตอนที่อยู่รอบๆ มารวมตัวแล้วก็กลับไปเป็นกรดไฮโดรคลอริกอีก ปฏิกิริยาไม่ได้เกิดไปทางนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้คลอรีนตัวนี้ จะเป็นเบสคอนจูเกตของ เอช ซี แอล แต่ แต่ว่าไม่ได้แปลว่ามันจะมีสมบัติเป็นเบสนะคะ มันมีความเป็นเบสน้อยกว่าน้ำ มันอยากจะได้โปรตอนน้อยกว่าน้ำ หรือน้อยกว่าไฮโดรเนียม ดังนั้นถ้าเราเอาคลอรีน บวกไฮโดรเนียม หรือถ้าเรามี H บวก เราจะไม่กลายเป็นกรดไฮโดรคลอริกค่ะ ดังนั้นมันไม่ได้มีสมบัติเป็นเบส แม้ว่ามันจะเป็นเบสคอนจูเกตนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องปกติเวลาที่เรามีกรดแก่นะคะ อย่างเช่นกรดไฮโดรคลอริก ถ้าเรามีสารละลายที่ประกอบด้วยคลอรีนแอนไอออนในน้ำ สมมุติว่ามีความเข้มข้นของคลอรีนมากๆ และน้ำก็มีปริมาณมากด้วย มันก็ยังเป็นกลางอยู่นะคะ เพราะว่าคลอรีนไม่ทำอะไรกับน้ำ เพราะว่าคลอรีนมีความเป็นเบสน้อยกว่าน้ำ ดังนั้น pH ก็ควรจะเป็น ก็จะเป็น เจ็ด เราจะเขียน pH ก็คือ เจ็ด ตรงนี้นะคะ สมมติว่าเรามีคลอรีนลบในสารละลายน้ำ เราก็ไม่ต้องสนใจความเข้มข้นของมันนะคะ เราอาจจะมี สิบ โมลาร์ก็ได้ แต่ค่า pH ก็ยังเป็น เจ็ด เพราะว่าคลอรีนอไนออนจะไม่ทำอะไรกับน้ำเลย แต่ถ้าเราใส่กรดไฮโดรคลอริกในสารละลายน้ำ pH ก็จะเปลี่ยน เพราะว่าจะมีไฮโดรเจนโปรตอนแตกตัวออกมาอยู่ในสารละลาย ดังนั้นโดยทั่วไปเบสคอนจูเกตของกรดแก่ จะเป็นกลางในน้ำนะคะ กรดแก่ก็คือ strong acid นะคะ ซึ่งเบสคอนจูเกตของกรดแก่ก็จะเป็นกลางในน้ำ ก็จะไม่มีผลอะไรกับค่า pH ถ้าเรามีคลอรีนบวก เอช สอง โอ ก็ยังได้เป็นคลอรีนบวก เอช สอง โอ เหมือนเดิม ความเข้มข้นก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ ในทางตรงข้าม ถ้าเรามีกรดอ่อน ปฏิกิริยาก็จะเกิดย้อนกลับด้วย ถ้าเราเอาฟลูออรีนใส่ลงไปในน้ำ มันก็จะไปจับกับไฮโดรเจน ไม่ได้จับทั้งหมดนะคะ แค่บางส่วน แต่มันก็จะเพิ่มความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ เพิ่มความเข้มข้นของตัวนี้นะคะ ดังนั้นกรณีนี้สารละลายก็จะเป็นเบสมากขึ้น และทำให้ค่า pH เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีกรดอ่อน เบสคอนจูเกตของมันจะมีสมบัติเป็นเบสด้วยค่ะ ก็คือเมื่อไหร่ที่เรามีกรดอ่อน เบสคอนจูเกตของมันจะมีสมบัติเป็นเบสด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งเขียนด้วยสีม่วงๆนะคะ ส่วนคำว่า con และเราสามารถสรุปได้ว่า ถ้าเรามีเบสอ่อน กรดคอนจูเกตของมันก็จะมีสมบัติกรดด้วยนะคะ หวังว่าคุณคงพอเข้าใจไอเดียตรงนี้ ก็คือว่าถ้าเรามีกรดเบสของคอนจูเกตของมันก็คือกรดลบไฮโดรเจน และถ้าเรามีเบสกรดคอนจูเกตของเราก็คือบวกไฮโดรเจน เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ จะได้เข้าใจแจ่มแจ้งค่ะ ถ้าตรงนี้คือ ถ้าตรงนี้คือ คืออะไรดีล่ะ คือกรด และตรงนี้คือเบสคอนจูเกต ถ้าเรามี เอช เอ็น โอ สาม เบส conjugate ของมันก็คือเอาไฮโดรเจนโปรตอนออก ก็จะเป็น เอ็น โอ สาม ลบนะคะ เราไม่ได้เอาไฮโดรเจนออกไปทั้งโมเลกุลนะคะ เอาไปแค่โปรตอน แต่ยังเหลืออิเล็กตรอนนะคะ ก็เลยมีประจุลบตรงนี้ ถ้าเรามี เอช สอง เอส โอ สี่ ก็เอาไฮโดรเจนโปรตอนออกไปเหมือนกันนะคะ ก็จะได้เป็น เอช เอส โอ สี่ ลบ ถ้าเรามีไฮโดรเจนโบรไมด์ล่ะ ก็จะเป็น บี อาร์ ลบ นี่ก็เป็นกรดแก่นะคะ ถ้าเราเอาตัวนี้ใส่ไปในน้ำ มันก็จะเป็นกลาง ไม่ทำอะไรเลย แม้ว่าเราจะเรียกมันว่ามันเป็นเบส conjugate ของไฮโดรเจนโบรไมด์ก็ตาม คราวนี้เรามาหากรด conjugate กันบ้างนะคะ ถ้าเรามี โอ เอช ลบ กรด conjugate ของมันคืออะไรคะ เราก็เอาโปรตอนใส่เข้าไปก็จะได้ เอช สอง โอ ใช่ไหมคะ ถ้าเรามี เอช สอง โอ ก็จะได้เป็น เอช สาม โอ บวก และถ้าเรามี เอช ซี โอ สาม ลบ ก็จะกลายเป็น เอช สอง ซี โอ สาม นะคะ หวังว่าคุณจะเข้าใจคู่ conjugate กรดเบสแล้วนะคะ